สวัสดีค่ะตอนเที่ยงเด้อค่ะเด้อมื้อนี้นะคะสาวเทิงภูนะคะที่มีตำกุ้งตำกุ้งสดกุ้งกุ้งฝอยเฮานี่เด้อค่ะนี่มาให้กินสวัสดีค่ะตอนเที่ยงเด้อค่ะเด้อมื้อนี้นะคะสาวเทิงภูนะคะที่มีตำกุ้งตำกุ้งสดกุ้งกุ้งฝอยเฮานี่เด้อค่ะนี่มาให้กิน
คือแท้เขากินเนาะยำกรอบกรอบกรอบเห็นเด้ออีพ่อน่ะ
อืมกุ้งฝอย
อืม
อืมเขาว่า
กุ้งฝอยอืมค่ะอืมกุ้งฝอย
เสียงยำบ่ก็
โอ้ยายเขาเชื่อกิ๊กเชื่อไม่อย่างนั้นนะ
ยำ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 อยู่อย่างจบจบจบ
เขาทำยังไงมื้อเที่ยงด้วยค่ะเนี่ยกุ้งก็เต้นลองๆ
มื้อนี้มันขยอกออกไปหมดเลยนะ
อืม มันมัน
เอ้า
เย็นเอาไปบดได้เลยได้ป่ะอืมอืม
นั่นน่ะ
อืมขนาดขนาดได้ป่ะนี่พักโหระพาอืมผักขาผักขาสดๆจากต้นจานอืม
เขาเยอะนำ
เยอะเขาเยอะนะ
เป็นของเขาอยากน้ำยายว่ะอืมลงคลิป
นะพ่นถือเก็บเห็ดไปพร้อมจิ้มไปพร้อม
อืม
ถ่ายไปพร้อม
อืม
คือให้มันอ่ะมันอีก
อืมเขาแม่บางยุดมาบ้างบางนึงก็เฮ็ดอ่ะอันอีเมลนะ
กุ้งสดๆจ้ะค่ะ
สี่ห้าดอกนึงกะ
สั่งขึ้นมากุ้งฝอย
แต่จะโอนให้เขาขายนะประสัน
อืมอืมเขาได้ขายอยู่บ่จริง
เย็นดองๆ
เขาขาย
อืม
บ้านก็ไป
กับข้าวเที่ยง
แสบก็ได้ขายสองถุงเจ็ดบาท
เมื่อยไปใส่ปุ๋ยปาล์มมากเลย
ถุงละห้าสิบหรือร้อย
เจ้า ถุงละเจ้า
อ้าว
พอดีเก่งพอดีเก่งนะหนูนะเหี่ยวก็แล้วมันเหี่ยวแดด
คือขาย คือขายถูกแท้
ขายทุกอีได้ไปเสพเจ็ดบาทนะ
อืม อืม
ได้คุยกันไปพร้อมแม่นี่ได้จันครับครับ
มาเด้อมากินข้าวตับตำมะฮุงกับกุ้งเด้อ
อืม ข้าวตำกุ้งได้นี่ต้องก่อนไม่รู้สวนลำบากไงทำงานมันไม่สากธรรมศาสตร์อืมมันไม่โตอาหารเด้อโตบ้านนอกเท่านั้นละ
อ่ะก็มีป่องแล้วปะนี่
อืมถุงอ่ะ
กินอยู่ได้
ค่อยคุยก่อนอืม
กินอยู่ได้
อืม
กินน้ำมันอยู่ได้
กินอยู่ว่ากินอยู่อืม
พี่แหละมาโมงพี่ละจนมาก
อืม
คักเลย
อืมไอ้ยาจำจืดเจ้ายังไม่ได้ได้ไปอันนั้นได้ปะนี่เอ้ย
หืม
อันไปเอามาไฟมานั่งกินท่าเขากับเขา
อืม
ทอทอ
โอ้
อืม
กุ้งสดสด
เราก็เป็นเช้าแล้วเนาะ
เออไม่โทรหาอ้ายว่ะกินบ่จุ้ง
นะครับ
กินนี่บ่ตำจุ้งนะกินข้าวเทงนะบ่
พักมันโหระพาค่ะ
บ่เลย
ปืนย่ายี่กันละ
จักแล้วโทรมึงดู
อืม
ตัวไม่โทรถามอ้าย
อืมมันโซ่อยู่เดี๋ยวมันก่อนเนาะ